ไลโอแลนด์งานเปิดตัวภาพยนตร์ไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จัดที่สยามพารากอนเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา โดยในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายเลย และก็แถมมีการปล่อยเพลงของภาพยนตร์แบบเล่นสดครั้งแรกด้วย โดยชื่อเพลง One Way ร้องโดยวง Big Ass นะครับ ก็ในงานเนี่ยก็มีการพูดถึงข้อมูลต่างๆของหนัง แต่ก็มีหนึ่งจุดเนี่ยที่น่าสนใจมากๆนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลที่ใครหลายๆคนเนี่ยสนใจอยู่ก็ได้ กับทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับ ว่าเนี่ยใช้ทุนสร้างไปเท่าไหร่ โดยก่อนจะไปพูดถึงทุนสร้างของไลโอโคตรแย้ยักษ์เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงของหนังไทยก่อนนะครับ โดยจะเป็นทุนสร้างของหนังไทยในแต่ละหมวดหมู่กันเลย เพื่อมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะได้เอาไปพิจารณากันนะครับว่าไลโอโคตรแย้ยักษ์เนี่ยมีทุนสร้างสูงอยู่ในเรทไหน โดยสำหรับหมวดหมู่หนังรักหนังตลกเนี่ยก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่เรื่องเลยนะครับ เพราะบางเรื่องเนี่ยอาจจะมีเรื่องของงานคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาพ่วงด้วย แต่บางเรื่องนั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบนั้น แต่ก็ใช่ว่าจะใช้ทุนไม่สูงนะครับ อาจจะมีเรื่องของสถานที่หรือเรื่องของค่าจ้างนักแสดงด้วย โดยยกตัวอย่างหนังรักและตลกอย่างพี่มากพระโขนงของ GDH ที่ใช้ทุนสร้างเป็นราว 60 ล้านบาท โดยรวมเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมีครบทุกองค์ประกอบเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิก location prop และเรื่องของนักแสดง หนังเรื่องนี้เลยเป็นหนังตลกที่ใช้ทุนสร้างสูงนะครับ ในเรื่องของหมวดหมู่หนังรักและหนังตลก แต่ถ้าเรื่องไหนเนี่ยที่ไม่ได้มีองค์ประกอบมากมายถึงขนาดนี้ ก็อาจจะอยู่ราวๆเรื่องละ 20-50 ล้านบาทนะครับ ต่อมาสำหรับหนังสยองขวัญหรือพวกหนังผีต่างๆ โดยหนังหมวดนี้ก็จะมีหลักทุนสร้างที่ไม่เท่ากันเช่นเดิม เพราะบางเรื่องนั้นอาจจะไม่ได้เน้นความน่ากลัวจากสิ่งที่สร้างขึ้นมา แต่อาจจะเล่นจากความน่ากลัวของเรื่องบรรยากาศ เลยอาจไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุนอะไรมากมาย ก็มายกตัวอย่างกับหนังอย่างเรื่อง 13 เกมสยอง หนังเอาชีวิตรอดจากเกมวิปริตที่ถ้าคุณชนะผ่านทั้ง 13 เกมนั้นคุณจะได้เงิน โดยหนังเรื่องนี้นั้นใช้ทุนสร้างไปราว 13 ล้านบาทเท่านั้น ต่อมากับหนังผีอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นกระแสเมื่อปีที่แล้วนะฮะอย่างร่างทรง ที่ตัวหนังนั้นใช้ทุนสร้างไปราว 30-50 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างระหว่างไทยกับเกาหลีนั่นแหละครับ ต่อมากับหนังแอคชั่นของไทยนะครับที่ก็เป็นอีกหนึ่งหมวดที่ใช้ทุนสร้างค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โดยจะยกตัวอย่างหนังอย่างต้มยำกุ้ง 2 ที่ใช้ทุนสร้างไปราว 170 ล้านบาท และก็อีกหนึ่งหนังประวัติศาสตร์ของไทยนะครับที่ผมจะขอนำเสนอแบบทุนรวมของทั้งหมดเลยกับหนังแฟรนไชส์พระนเรศวรที่ใช้ทุนสร้างไปราว 700 ล้านบาท ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ถ้าหากนำมาเฉลี่ยแล้ว 6 ภาคเนี่ยก็จะตกเรื่องละ 115 ล้านถึง 120 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าสูงมากๆอยู่ดีนะครับ ต่อมาในหมวดสุดท้ายของการ์ตูนแอนิเมชัน โดยสำหรับที่ผ่านๆมาก็มีออกมาให้ชมน้อยกันหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าทุนสร้างสูงแต่ไม่คืนทุนนั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างก้าวสาตราที่ใช้ทุนสร้างสูงถึง 240 ล้านบาท แต่กลับทำเงินทั่วประเทศไปเพียงแค่ 120 ล้านบาทเท่านั้น ต่อมากับเรื่องก้านกล้วยนะครับภาพยนตร์แอนิเมชันขวัญใจเด็กไทยที่ใช้ทุนสร้างไปประมาณ150ล้านบาทแต่ก็กลับทำรายได้ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ ทั้งหมดก็เป็นทุนสร้างหนังนะครับที่นำมาพูดเพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบกับทุนสร้างของไลโอโคตรแย้ยักษ์โดยตัวหนังอย่างไลโอนั้นใช้ทุนสร้างไป50ล้านบาทนะครับเพื่อนๆคิดว่ามากหรือน้อยสำหรับหนังที่ต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกและเป็นหนังแนวนี้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำในวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ